กับ ก.ค.ศ. เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในสังกัดสป.ของกระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักก็คือ เป็นหน่วยสนับสนุนด้านบุคลากรให้กับองค์กรหลักไม่ว่าจะเป็นสพท.อาชีวะและกศน.ในการทำหน้าที่สนับสนุนตรงนี้ก็คือเป็นหน่วยองค์กรกลางในการบริหารงานบุคคล ซึ่งในวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ก.ค.ศ. ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของบุคลากรตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือครู ก.ค.ศ. ได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการสรรหา ครูผู้ช่วยให้กับส่วนราชการทั้ง3ส่วนราชการนั้น เหตุผลในการที่มีการปรับปรุงคราวนี้ก็คือทำอย่างไร เราจะมีหลักเกณฑ์ในการที่จะคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นครูเนี่ยจะได้ครูที่มีความสามารถคือความเก่ง และเป็นบุคคลที่มีความรู้ และนอกจากนั้นเราต้องการครูที่มีทักษะทางด้านการสอนที่มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ตรงนี้ก็มีการปรับ ซึ่งรายละเอียด ในการปรับนั้นมีสาระหลักแนวคิดอยู่2ส่วนดังต่อไปนี้ ประการที่1ก็คือเราต้องการให้หลักสูตรในการดำเนินการสอบนั้นสอดคล้องกับมติครม.คือการสอบภาคกของกพ.อันที่2นั้นเราต้องการปรับเนื้อหาสาระในภาคขให้สอดคล้องกับ หลักสูตรของการสอบเพื่อ ขอมี ใบประกอบวิชาชีพของครุสภา ส่วนภาคคอนั้น เราต้องการเพิ่ม ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญก็คือทักษะการสอนเข้าไปในส่วนที่เติมเรื่องการสอบเดิมก็คือมีสัมภาษณ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นการดำเนินการสอบก็จะมีอยู่3ภาค อันนี้คือแนวคิดเพื่อให้สอดคล้องกับ ภาพในอนาคตเนี่ย ถ้าหาก3ภาคนี้กพ.สอบภาคกให้ ภาคขครุสภาสอบมีใบให้ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราก็จะสอบที่โรงเรียนแค่ภาคคนั้นก็จะทำให้รองรับในอนาคตได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะสอดคล้องกับหลักที่คิดที่2ก็คือ เราต้องการให้คุณครูเนี่ย เลือกโรงเรียน แล้วก็ให้โรงเรียนเนี่ยเลือกครู ก็จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการโยกย้ายถ่ายเทครูในอนาคตได้ ก็จะทำให้ครูกับนักเรียนนั้นมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน ซึ่งคิดว่าการศึกษานั้นจะแยกจากชุมชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากได้ครูดีครูเก่งและอยู่ในพื้นที่และเข้าใจเด็ก ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้การศึกษาเป็นเป้าหมายที่สำคัญ คือต้องการเตรียมคนให้มีความเจริญงอกงาม เพื่อเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตได้บรรลุผล ที่นี่ส่วนประเด็นสาระของการดำเนินการเนี่ย เราก็มุ่งที่เป็นการกระจายอำนาจ ลงให้กับส่วนราชการและก็กสจ.เป็นหลักสำคัญ ซึ่งเห็นได้จากอันที่หนึ่งเนี่ย ในการสอบภาคกเนี่ย เราก็จะให้ส่วนราชการเป็นคนดำเนินการจัดทำแบบทดสอบในปีนี้ เหตุผลก็คือต้องการให้มีแบบทดสอบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับอันนี้ประการสำคัญ ส่วนกระจายอำนาจส่วนที่2เนี่ยเราก็ให้กสจ.เป็นหน่วยสอบ สำหรับสปท.โดยเหตุผลก็คือต้องการที่จะกระจายให้คุณครูนั้นสามารถเลือกพื้นที่และสาขาวิชาเอกที่ตนเองเนี่ยเห็นว่าเหมาะกับที่จะไปเป็นครูในจังหวัดนั้นๆ ส่วนกสจ.ก็จะมีหน้าที่อันที่หนึ่งเลยก็คือต้องเป็นคนประกาศรับสมัคร แล้วดำเนินการรับสมัคร แล้วก็เป็นหน่วยสอบ ภาคกข และก็ภาคข อย่างไรก็ตามก็อยากจะเรียนว่าในส่วนที่ดำเนินการตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ยังตระหนักถึง กระบวนการในการดำเนินการโดยแบ่งภาคการตัดสินเนี่ยออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่1เนี่ย ผู้สมัครจะสอบภาคกภาคขนะครับ ที่สถานที่ที่สมัครคือจังหวัดนั้นๆหรือกสจ.นั้นๆเมื่อสอบเสร็จเนี่ยก็ต้องนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบมาตรวจ อยู่ที่หน่วยผลิตข้อสอบ จากนั้นก็จะทำการประมวลผลในส่วนกลาง แล้วก็จะตัดสินว่าใครที่ผ่านภาคกภาคข 60% ทั้งสองภาคเนี่ย ก็จะไปขึ้นบัญชีเรียงตาม เลขที่สอบ ของแต่ละจังหวัด จากนั้นในประกาศผู้มีสิทธิสอบภาคข ก็จะระบุว่าให้ผู้ที่มีสิทธิสอบภาคขเนี่ย จะต้องเตรียมตัวยังไงก็คือในวันสมัครเนี่ยเราให้ระบุว่าคุณจะสอบสอนใน ชั้นใดระดับใดวิชาอะไร นะแต่ในวันสมัครยังไม่ต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้แต่พอคุณมีสิทธิ์สอบภาคขเนี่ย แต่ละจังหวัดจะต้องประกาศว่า ผู้เข้าสอบที่จะสอบภาคคเนี่ยจะส่ง portfolio ได้ที่ไหน เมื่อไหร่จะส่งแผนการสอนได้ที่ไหนเมื่อไหร่ จากนั้นพอถึงวันที่แต่ละจังหวัดประกาศ จัดสอบภาคข ผู้สมัครสอบทุกคนก็จะมาสอบตามวันเวลานั้นๆซึ่งเรากำหนดเอาไว้ว่าในการสอบแต่ละวันนั้น โดยเฉลี่ยเราจะให้คนสอบประมาณไม่เกิน45นาทีต่อคน ซึ่งในการสอบ45นาทีนั้นเนี่ยเราแบ่งเป็น3ส่วน ก็คือส่วนที่1ก็คือการสัมภาษณ์เพื่อให้ดูบุคลิกท่าทางท่วงทีวาจาส่วนที่2เนี่ยจะตรวจหรือดูจาก portfolio ของผู้สมัครสอบ แล้วส่วนที่3เนี่ยเราก็จะให้ผู้เข้าสอบนั้น สาธิตการสอนให้กรรมการได้ดู ซึ่งสื่ออุปกรณ์ต่างๆนั้นก็ผู้เข้าสอบก็ต้องเตรียมมาในการสาธิตซึ่งกำหนดเอาไว้ว่า ในการสอนนั้น อยู่ในระหว่าง 20 นาทีถึง 25 นาทีต่อท่าน แล้วในห้วงของการทดสอบสาธิตการสอนเนี่ย เราก็จะให้บันทึกภาพวิดีโอไว้ด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาคะแนนที่ 3 ส่วนนี้ก็คือสัมภาษณ์บวกกับ portfolio บวกกับสาธิตการสอนเนี่ย ไปรวมกับภาคกภาคข นะครับเมื่อรวมเสร็จก็จะมาจัดเรียงคะแนนใครได้คะแนนสูงสุดไปหาต่ำสุดจำแนกไปตามสาขาวิชาเอกนั้นๆนะครับแล้วก็จะขึ้นบัญชีไว้เป็นเวลา 2 ปี นะครับอันนี้ก็คือกระบวนการดำเนินการซึ่งเราคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นภาคกภาคขภาคขเนี่ย ในหลักเกณฑ์ตรงนี้จะคำนึงถึงหลักของความถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมและก็ตรวจสอบได้อันนี้ก็ขอให้ความมั่นใจกับ ผู้เข้าสอบทุกท่านว่ากระบวนการที่ออกให้นี้เราต้องการใช้ระบบคุณธรรมมาคัดเลือกบุคคลเพื่อให้ได้คนดีคนเก่งและเพื่อให้ครูไปเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนในอนาคตอันนี้คือเจตนารมณ์ของการร่างหลักเกณฑ์ในครั้งนี้ซึ่งจะใช้ร่วมกันทุกส่วนราชการคือสพฐ กศน.และก็อาชีวะครับ